โอ้ยกินดีท็อกกับบวกเฮาอย่าแต่เฮาถ่ายคลิปเนาะ
ดีท็อกผสมนมเปรี้ยว
มาแอบกินดีท็อกเฮาแหม่เบิ่งแน่ล่ะ เห็นว่าเฮากินบ่ได้ก็สิกินของเฮา
เดี๋ยวว่ากินเมื่อไรพอ
ก็กินได้อาทิตย์ละครั้ง เอาหมายถึงว่าถ้ามันไม่ขี้จริงๆอ่ะก็กินได้อยู่
อยู่ใส่ลูกไปแล้วบ่อยู่ยนบ่
อยู่ค่ะอยู่เหมือนเดิม ไม่ผิดกับบูน
ผิดตับ
ทานก่อนนอนค่ะดีท็อกกินก่อนนอนพอแล้วก็รักษาหุ่นรักษาห้อยเล่ายังเว้นเราก็กินโกโก้แล้วก็เลียนไปหาของน้ำ
เดี๋ยวก็จะ
ก่อนนอนก็ทานดีท็อก
นี่แล้ว เดี๋ยวจะสวยแล้ว
นั่นล่ะ บ่ดีบ่ขายเด้อจ้าขอสิบอกเลยกินเองจ้า กินเองพร้อม ไม่มโน
อันนี้ผสมนมเปรี้ยวดูมันโยเกิร์ตไหมอ้วน
นั่น ผสมนมเปรี้ยวก็ได้เด้เขาจะกินผสมนมเปรี้ยวก็ได้หรือว่าเขาจะกินผสมน้ำธรรมดาหรือน้ำเย็นก็ได้
แต่ว่ามันจะแบบดีคูณสองเลยผสมผสมจุลินทรีย์อ่ะ
แล้วไม่ควรไม่ควรที่จะแบบชงนาน คุเตอร์เนาะเอาไปกินกินบ่เป็น กินยากว่าซั่น กินยากอันบ่กินอีกจักเทื่อพะนะ บ่ได้แถมแม่นเพิ่นส่งคนเล่นแหมมันก็จะเป็นโจกล่ะพอ
ฉันกินหมดเดียจบจบฉัน
อืม
เขาไม่ได้กินเพราะว่าอย่างมันอยากเขากินเพราะว่าเขาหลักษาสุขภาพนั่นแหม
อืมแต่ไม่บางบางคนบางคนบ่ฮู้ว่า กินดีท็อกคือมันชงแล้วมันต้องกินเลยสิแหมบางคนไปค้นเล่นอยู่หั่นเนาะมันก็อืดก็สิว่ากินยากสินะ
มันก็อย่าใส่ของ
แต่อยากก็หาจะไปกินอย่างอื่นอยู่
ดีท็อกตัวนี้นะคะเหมาะที่จะทานก่อนนอนกินก่อนนอนเพื่ออย่างพี่น้องลดไขมันอ่าขับของเสียคนใดที่ท้องผูกทายยากอ่าล้างสารพิษตัวนี้ข้อดีของดีท็อกแพรวพราวคือช่วยในการขับไขมันออกทางอุจจาระด้วยนะคะนอกจากจะซอยในเรื่องของริดสีดวงกรดไหลย้อนอ่าคือแบบว่าสำหรับคนที่เสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้คนที่ถ่ายยาก
ล้างสารพิษ อืม
ตัวนี้ยังซอยลดหุ่นลดพุงได้ในตัว นะคะในตัวของมันซึ่งมันยาลดความอ้วน แต่มันสามารถลดหุ่นลดพุงได้ในตัวเนื่องจากดีท็อกของแพรวพราวตัวเนี้ยมันจะขับไขมันออกทางอุจจาระ
อืม
นั่นเอง เสื้อบว่าร่างกายคนเฮาสามารถสะสมขี้ถึงสิบเอ็ดกิโล บางคนบ่รู้เด้ บ่รู้ <laughs> คือสิเกือบไม่กินบ่ลงบ่ คือแบบบางคนเนี่ย
คือภาพก็ว่าสะสมขี่สิบกิโล
บางคนกินแล้วบ่ทาย
มันเสี่ยงกับสะสมหลายอยู่นะ
<laughs> เยอะเยอะบางคนแบบว่ากินแล้วบ่ทายบางคนที่จะแบบว่าเฮ้ยเฒ่ามากแล้วเป็นหยังคือกินแล้วมันคือจุดว่าตันข้อจะรอกลืนบ่ลงจังซี่นั่นคืออาการของกรดไหลย้อนแล้วก็เป็นอาการของลำไส้อุดตัน นะคะลำไส้อุดตันการถ่ายยากท้องผูกเนี่ย มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้สูงนะคะแล้วก็ริดสีดวงนี่ก็ทรมานเป็นแล้วก็ย่างจังจะจังจะเป็นนอเป็นหยังกระบากันไปพี่น้องคะถ้าไผถ้าไผเป็นมีอาการแบบนี้นะคะไม่ควรที่จะมองข้ามบางคนแพงเงินเด้ว่าอัน บ่อยากซื้อบ่อยากหยังสิก็ยังอยู่ดีสำบายอยู่แต่ว่าหารู้ไหมว่าอนาคตถ้ามันสะสมถ้าบ่ทายบ่ทาย
อืม
โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะตามมาถ้าใครสนใจพี่มาสนใจนะคะกล่องเล็กสามร้อยห้าสิบบาทกล่อง
ตั้งเพจได้ตั้งเพจหมอลำได้
อืมกล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบบาท สั่งสองกล่องขึ้นไปส่งฟรี ตอนนี้ไม่ได้จัดโปรโมชั่นอะไรนะคะใครอยากเอาไปล่องก็เอาไปสามร้อยห้าสิบบาท รวมส่งสี่ร้อยกล่องใหญ่หกร้อยห้าสิบรวมส่งเจ็ดร้อยใครสั่งสองกล่องขึ้นไป คือส่งให้ฟรีนะคะสำหรับลูกค้าประจำอยาก อ่าอยากรอช่วงโปรโมชั่นก็รอไปก่อนนะคะ <laughs> เพราะว่าตอนเนี้ยสินค้าเราอ่ากำลังนำเขามาอีกล็อตหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวขจัดปูเดี๋ยวมันจะบ่พอขายอ่าตอนนี้ใครที่ทานอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์ให้คุณแม่เยอะๆหน่อยนะคะ รีวิวมาแบบแบบตามตามความรู้สึกจริงๆเลยเนาะดีท็อกซ์แพรวพราวไม่ดีไม่ขาย อันไหนที่ว่าดีหนูทำออกมาเพื่อเพื่อที่จะตอบสนองอ่าตอบสนองอ่าความต้องการของมนุษย์หรือว่าอาการดี คือมนุษย์มักจะเป็นคือการทายยากท้องผูกอายุหลายขึ้นการเผาผลาญในร่างกายมันหน่อยลง ซึ่งเราก็มีปัญหานี้แพ้วกับเป็นปัญหานี้ เพราะฉะนั้น แบรนด์ของแพรวพราวแบรนด์ของพี่บ้านฟินแลนด์ บอกเลยว่าถ้าไม่ดีคือไม่ขายแน่นอนนะคะใครสนใจพี่มาสนใจได้เลยจ้ะ